สวัสดีครับ FC ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC หล้าน้อยที่อยู่แดนไกลเด้อครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ ที่มาคุยมาบอกสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับหล้าน้อย เกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่า จากกรณีที่ครูเอนะครับ เพิ่นได้โพสต์ โอ้ เพิ่นโพสต์ไว้ได้น่าสนใจครับ ในคนที่ขึ้นชื่อว่าครูนี่ครับ ผมเชื่อว่าเพิ่นมีเทคนิคในการบอกในการสอนหลากหลายวิธีการ เชื่อเหลือเกินครับว่าวิธีการสอนของแต่ละคน เทคนิคการสอนของแต่ละคนครับบ่คือกัน ดังที่เขาว่าไว้บ่มีวิธีการใดสอนคนได้ดีที่สุด เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพราะว่าแต่ละคนมันมีความแตกต่างระหว่างบุคคล ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่ ตั้งแต่สภาพแวดล้อมการเป็นอยู่การกินการอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเฮ็ดให้การเรียนรู้เฮ็ดให้การเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ การประพฤติการปฏิบัติ มันก็เลยแตกต่างกันออกไป บางคนบอกดีๆ สอนดีๆ แก้ไขปรับปรุงตัวเองได้ และก็ประสบความสำเร็จได้ดีเช่นเดียวกัน แต่บางคนต้องฮ้ายต้องด่าถึงสิเฮ็ดได้ถึงสิดี อีกบางคนต้องลงไม้ลงมือ ถึงสิได้ดีถึงสิเฮ็ดได้ มันมีหลากหลายวิธีครับ ดังนั้นบ่สามารถที่สิมาตัดสินใจได้เลยว่า วิธีการสอนคนต้องสอนแบบโอ้ยต้องดีเด้อต้องเว้าดีต้องเป็นตัวอย่างที่ดี แต่ว่าไอ้เรื่องของการเป็นตัวอย่างที่ดี อันนี้ก็คือจรรยาบรรณของครูคือกัน ผมเชื่อว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ การเป็นตัวอย่างที่ดีก็คือเหมือนกับเฮาเนี่ยได้สอนเขาคือกัน สอนเขาจั่งใดสอนโดยการปฏิบัติให้เขาดูว่าเราควรจะวางตัวยังไง ควรจะประพฤติตัวปฏิบัติตัวอย่างไรเฮาบ่ได้สอนทุกคน แต่เฮาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นได้ อันนี้ผมเชื่อว่าครูเอเพิ่นคงสิมีแนวความคิดแนววิธีการสอนของเพิ่นอย่างชัดเจนอยู่แล้ว ไอ้ข้อความที่โพสต์ออกไปนั่นถ้าคนมีสติมีวิจารณญาณผมคิดว่าสิเป็นประโยชน์ต่อตนเองมาก การโพสต์ออกมาถ้ามองในรูปของความเป็นห่วง มองในรูปของคืออยากพัฒนาองค์กร ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดี ดีมากๆ เลย บ่ได้ออกมาว่าผู้ใด แต่ว่าผู้ใดอ่านแล้วว่ามัน เฮ้ย มันสะกิดเจ้าของเว้ย มันเหมือนกับเจ้าของหรือเปล่า หรือบางคนอาจสิหลงระเริงไป พอได้อ่านข้อความนี้ บทความนี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันบ่ดีแล้วเด้นี่ ถ้าเฮาสิเฮ็ดแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็เลยอาจสิเป็นจังหวะที่เฮ็ดให้หลายๆ คนมาอ่าน อาจสิปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิต อย่าลืมนะครับว่าการทำงานหนัก มันก็เหนื่อย แต่การทำงานหนักมันเหนื่อยแต่มันได้ตังค์ แต่อีกบางคนเขาหางาน เดินเลาะสมัครงานหางานจนเมื่อย เมื่อยสิเป็นสิตาย คนหางานหนักบ่ได้เงินเด้ คิดให้ดีนะครับ งานซุมื้อนี้มันหายาก เฮามีความรู้ความสามารถ เอาออกมาใช้ เอาออกมาแลกเงิน อย่าทรยศวิชาชีพเจ้าของ อันนี้คือเดาจากวิเคราะห์จากข้อความของครูเอ เพิ่นได้โพสต์ไว้เตือนสติหลายๆ คน ผมคิดว่าอาจสิบ่แม่นเฉพาะแค่อยู่ในวงสาวน้อยหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายๆ คน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิ เป็นคนที่มีความสามารถพอสมควร เป็นคนที่ทรงคุณค่าในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมว่าอยู่ในระดับผู้บริหารพุ้นล่ะครับ ดูแลหยังต่างๆ หลายอย่างครับครูเอ ดังนั้นการโพสต์ออกมาครั้งนี้ ผมว่าสะเทือนพอสมควร การเฮ็ดงานมันต้องมีมาตรฐานเจ้าของ ที่บอกว่า กินได้ สมมุติเนาะ กินเหล้าได้ ก็เฮ็ดงานได้ จริงครับ อันนี้เรื่องจริง บางคนกินได้เฮ็ดงานได้ แต่คุณภาพของงานมันบ่คือกัน เวลาเฮาบ่ได้กินเหล้า พอเฮาไปแสดงหรือมีข้อผิดพลาดออกมาได้ โอเค เฮาบอกว่าผมผิดพลาดครับ ผมยอมรับ ผมขอโทษ กับอีกคนกินเหล้ามาแก้วหนึ่ง อาจสิบ่ส่งผลหลาย แต่ว่ามีกลิ่นออกมา ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วครับ เขาเอิ้นว่าความรู้สึกมันต่างกัน ระหว่างคนบ่ได้ดื่มกับคนดื่ม คือผู้บริหารเขามองเห็นว่า อู้ คุณบ่มีความตั้งใจ คุณบ่เห็นคุณค่าในงานที่เจ้าของทำ เฮ็ดจั่งซี้นี่มีแต่เสีย เสียเจ้าของบ่พอ มันเสียไปถึงวง คุณภาพของวงตอนนี้คือตอนนี้มันกำลังทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ ทีมงานพยายามที่สิสร้างคุณค่ามูลค่าให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่กลับกลายว่า สมมุติเนาะ สมมุติว่าถ้ามันมีแบบนี้ในวงเนาะ ผมว่ามันก็แย่เด้ มันแย่ต่อทุกฝ่าย ครูเอเพิ่นเป็นคนทำโชว์ เพิ่นก็อยากให้งานออกมาโชว์ โชว์ออกมาให้มันดีที่สุด บ่อยากให้มันเกิดข้อผิดพลาด บ่อยากให้มันเกิดปัญหาหยังขึ้น เข้าใจแล้วครับว่ามีสิทธิ์ลา แต่เวลาลาขอให้มันมีเหตุมีผล สมเหตุสมผลเนาะ เพราะว่าเวลารับเงิน เขาก็จ่ายเจ้าเต็มอยู่ ผมคิดว่าเพิ่นคือสิบ่ได้ว่าสิลดหลั่นค่าโตอิหยังต่างๆ เนาะ การลาผมคิดว่าเนาะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดงานเนี่ย เฮ็ดให้มันเต็มที่ เดี๋ยวมันสิดีกับเจ้าของเอง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิอยู่ในจุดนี้โดนขนาดใด เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แฮ่งเก็บเกี่ยวได้หลาย แฮ่งเกิดประโยชน์ต่อเจ้าของหลาย บางคนอาจจะออกจากนี้แล้วไปตั้งวงเองก็ได้ โดยเอาประสบการณ์จากจุดนี้ไป บางคนอาจจะออกจากจุดนี้ปุ๊บไปอีกหม่องอื่นอีกก็ได้ พอมีใบเซอร์จากวงนี้ปุ๊บ ไปสมัครวงอื่น เขาก็อาจจะรับเลยก็ได้ เพราะว่าเจ้าผ่านงานที่มีมาตรฐานขนาดสูงๆ แบบนี้มา ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้าอยู่ในจุดที่ดีเนี่ย มันส่งผลดีต่อเฮา ดังนั้นให้เฮารักษามาตรฐาน บอสโจก็บอกอยู่ตลอดว่าเฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้มันเต็มที่ บ่ว่าแต่ตำแหน่งใด เฮ็ดให้เต็มที่ บอสโจบ่มีเวลาที่สิมาเบิ่งดอก ฮอดระดับนี้แล้ว มันต้องมีคนหัวหน้าแต่ละระดับ แต่ละงานเขาเบิ่ง แล้วเพิ่นก็สิคอยรายงานบอสโจ บอสโจบ่มีเวลาดอกครับ ยากแฮง ดังนั้น ฝ่ายบริหารต่างๆ นี่ เขาก็มีอำนาจที่สิว่าสิตัดสินใจได้ บ่แม่นว่าสิรอแต่บอสโจ ผมว่ามันบ่แม่นครับ ดังนั้นงานมันบ่ไป วงมันบ่เดิน มันก็สิจมอยู่หั่นล่ะ มันก็ถอยหลังไปเรื่อย มันบ่พัฒนาไปทางหน้า เพราะว่าผมคิดว่าคนที่สิเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีอีกเยอะแยะมากมาย คนใดที่มีโอกาสยืนอยู่ในจุดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง รักษามันให้ดี พยายามพัฒนาเจ้าของ อันนี้ในมุมมองผมเนาะ บ่ได้ว่าให้ไผ คืออยากเห็นการพัฒนา อยากเห็นทีมงานพัฒนาไปก้าวไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมีโอกาสคลิปต่อไปค่อยมาเว้ากันใหม่นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนครับ อันที่ว่ามานี่บ่แม่นว่าเป็นการตำหนิหยัง คืออยากเห็นการพัฒนาไปเรื่อยๆ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ